ได้จักเหง้าละลุง
10 เหง้า
10 เหง้า เออ เอามารวมกันไว้ตรงนี้
ขุดยาก
โอ้ย
เสียมโดนสิหัก
ขุดยากแล้วเนาะ เหง้าไผ่เด้นี่ ฟังจากเสียงหอบ ได้หน่อมันนำแม่นบ่ อุ้ย
หน่อมันมีอยู่
เออ ใส่เบิ่งดูเหง้ามันเป็นจั่งใด จะได้บอกเพื่อนๆ ได้ว่ามันเป็นยังไง
จะขุดออกได้
นี่ เหง้าไผ่ เหง้าไผ่ที่เขาจะเอาไปปลูกเด้อจ้ะ จะเป็น มีอีหยังก่อน ฮาก ฮาก โอ้ ฮากเต็มเลย โอ้ ลุงอันก็ใส่แม่น ฝ่าว เอาไป ไป ไปเลย ไปเลย
มันหนักไหม
มันหนัก เฮ้ย เหง้าไผ่เด้อค่ะ ลูกอัน เพื่อน หมู่เขาเจ้าอยากได้ไปปลูกเนาะ ลุงอันก็เลยมาขุดมื้อเช้านี่จ้ะ ขุดตอนนี้แหละ ขุด โอ้ กว่าจะได้
ครบ ครบแล้วล่ะ
ครบอยู่ดอก 10 เหง้า ได้หน่อพร้อม ได้หน่อพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ก็จะไปลวกเด้อค่ะ นู่นกองอยู่พุ้น หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ ได้บักหลายเลยตัวลุง เยอะเลย
หน่ออ่อนมัน
อันนี้ก็จะเอาไปลวกน้ำจักหน่อยค่ะ ต้มพอน้ำเดือดก็พอจ้ะ แล้วก็เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว โอ้ย แซ่บหลาย จริงๆ แล้วกินสดก็ได้เด้เนาะ กินสดก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเป็นหน่อไม้ไผ่หวานเนาะ แต่ว่าส่วนป้าแตงก็มักเอาไปลวกก่อนจักหน่อย เออ เอาไปลวกพอเพิ่นแบบ พอเพิ่นสุกจักหน่อยนะคะ จั่งกินแซ่บเนาะ
ลวกโดนมันจะเป็นหยัง
ลวกโดนมันจืดโพด
บ่หอมติ
บ่ ลวกพอจักหน่อยเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม เออ มันจะหอมน้อยๆ น่ะลุง หอมของหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็เข้ามาเก็บหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เพื่อน อย่างที่บอกเพิ่นอยากได้เหง้ามันนำเนาะ ก็เลยมาขุดเหง้าแล้วก็มาหาหน่อมันไปนำจ้ะ ได้แล้ว ครบแล้วจ้ะ 10 เหง้า ไปแล้ว จะออกจากสวนไผ่แล้วค่ะ หก <laughs> มันก็หกธรรมดา เฮาบ่ได้เข้ามาตัดหญ้าเนาะ เออ ไปจ้ะ
ที่ไหนบัดนี้เนี่ย ค่อยมาขนเอา
เออ เดี๋ยวค่อยมาขนออกก็ได้ อันนี้ได้แล้ว เฮ้ย เฮาสิเอาถุงมาใส่เลยลุง
เอาถุงมาใส่เลย ขุดดินใส่นี่ อยู่นี่ใส่
เออ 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 เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่นะคะ เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่เหง้าไผ่ก่อนเด้อจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว
หัวมันไปใส่นี่